สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok เอาเคสรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Tsunami มาแนะนำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Tsunami Galaxy G16 นะครับแล้วก็มีตัวนี้มารีวิวอีกด้วยนะครับผมนั่นก็คือตัว sink ระบายความร้อน CPU นะครับสามารถใส่ได้ทั้ง Intel แล้วก็ AMD บอกเลยว่าไฟสวยงามมากๆ แล้วก็การติดตั้งเนี่ยง่ายมากๆเช่นกันนะครับก็วันนี้นะครับรายละเอียดคลิปวันนี้ที่ adpok จะพามาดูกันนะครับแนวทางการย้ายเมนบอร์ดจากเคสคอมพิวเตอร์ของเพื่อนเนี่ยมาใส่กับเคสตัวนี้นะผมว่ามันต้องย้ายยังไงการประกอบชุดระบายความร้อนด้วยพัดลมเนี่ยมันต้องติดตั้งยังไงบอกเลยว่าจบในคลิปเดียวเลยนะครับถ้าเพื่อนเนี่ยมีแผนจะเปลี่ยนเคสอยู่แล้วนะครับผมถ้าเพื่อนอยากได้เคสตัวนี้คลิปนี้ก็จะบอกทั้งหมดเลยนะผมก็ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเมนบอร์ดลงเคสการติดตั้งชุดระบายความร้อนตัวนี้นะผมบอกหมดเลยเพื่อนซื้อเคสตัวนี้ไปซื้อพัดลมระบายความร้อนตัวนี้ไปดูคลิปนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับทำได้ง่าย ๆที่บ้านเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว adpok จะพาเพื่อนเนี่ยมาดูกันดีกว่าว่าจุดสนใจของเคสตัวนี้กับชุดระบายความร้อน CPU ตัวนี้มันเป็นยังไงมันมีจุดเด่นตรงไหนนะผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวเคสตัวนี้กันคร่าวๆกันก่อนเลยนะผมเคสตัวนี้ก็มีไฟ RGB นะผมด้านหน้าสามารถปรับโหมดได้หลากหลายโหมดสามารถปิดไฟด้านหน้าได้ แต่พัดลมตัวนี้ผมที่แถมมาให้ 3 ตัวเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับไฟได้นะครับผมในส่วนของกระจกด้านข้างนะครับจะเป็นกระจก tempered glass หนา 4 มิลลิเมตรเลยค่อนข้างหนานะผมแล้วก็แบบจะลงควันนิดๆนะผมเพื่อทำให้แสงภายในตัวเคสตัวนี้นะครับไม่แสบตา แล้วก็ในส่วนของการเก็บสายทำได้ค่อนข้างดีนะผมแต่จุดสังเกตนิดนึงนะผมถ้าเป็นแบบของเพื่อนเนี่ยเป็นขนาด ATX เนี่ยจะประกอบยากนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่มันจะค่อนข้างคับตัวเคสถามว่าประกอบได้ไหมประกอบได้ผมแต่จะเหมาะกับเมนบอร์ดตระกูล MATX มากกว่าผมมันจะประกอบง่ายมากๆเลย ส่วนการ์ดจอผมสามารถใส่การ์ดจอขนาด 3 พัดลมได้อย่างสบายๆมีพื้นที่เหลือๆเลย ผมสามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์ได้ผมสามารถติดตั้ง SSD 2.5 นิ้วได้ถึง 2 จุดเลยนะครับโอเคเดี๋ยว adpok จะพาเพื่อนเนี่ยมาดูรายละเอียดใกล้ๆกันดีกว่าว่าตัวเคสตัวนี้มันมีจุดเด่นอะไร แล้วเราก็จะมาสอนการติดตั้งชุดระบายความร้อนตัวนี้ด้วย ผมการย้ายเคสการประกอบเมนบอร์ดเข้ากับเคสรุ่นใหม่ล่าสุด Tsunami Galaxy G16 ยังไงนะผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ในส่วนของด้านหน้าเคสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่อง ตัวนี้เป็น USB 2.0 USB 3.0 ที่เสียบไมค์ที่เสียบหูฟัง ส่วนนี้ก็คือไฟโหลดฮาร์ดดิสก์ส่วนปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับไฟนะครับ เดิมทีมันจะเป็นปุ่ม restart นะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นปุ่มปรับไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ ส่วนนี้จะเป็นโลโก้หัวกะโหลกนะครับ จะเห็นไฟตรงนี้ด้วย ก็ดูสวยงามมากๆนะครับผม ส่วนอันนี้วัสดุจะเป็นในส่วนของพลาสติก ด้านนะครับ นี่แล้วก็ ด้านหน้าตัวเคสนะครับ จะเป็น 3 เส้นเป็นไฟ RGB นะครับ นี่ครับ เราสามารถปรับโหมดได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ถ้ารู้สึกว่า แสงไฟด้านหน้าเคสมันสว่างเกินไป เพื่อสามารถกดค้างไว้ได้ แล้วมันก็จะดับไปนะครับ แต่พัดลมตรงนี้ผมพัดลมไม่สามารถที่จะปรับได้นะครับ ถ้าเราอยากปรับเราต้อง ย้ายปุ่มปรับไฟข้างหน้า เคสตัวนี้นะครับ เราต้องย้ายปุ่ม Restart ที่เราปรับไฟด้านหน้าเคสตัวนี้นะครับไปคุมไฟพัดลมแทนทีนี้พัดลมมันก็จะปรับไฟได้แต่ ไฟด้านหน้ามันก็จะปรับไม่ได้นะครับผมอันที่เราต้องเลือกเอานะครับ หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้ นะครับส่วนด้านข้างนะครับจะเป็นรูตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนสังเกตเห็นมันจะเป็นรูในการดูดลมเย็นเข้าไปผมก็คือจะมีทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนี่ตรงนี้ส่วนการถอดฝาด้านหน้าเคสก็ถอดปกติทั่วไปเลยก็คือเอามือรองแล้วก็ดึงออกมานะครับดึงปุ๊บก็ออกมาแล้วเนาะ โอเคครับ ต่อมาในส่วนของ ด้านข้างเคสตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับ จะเป็นกระจก tempered glass หนา 4 มิลลิเมตรเลยนี่ก็สามารถใส่ sink ระบายความร้อนที่ สูงประมาณ 161 มิลลิเมตรได้พอดิบพอดีเลยนะครับ ถ้าเป็นความสูงของ sink ระบายความร้อนเนี่ยถ้ามันอยู่ที่ประมาณ 165 มิลลิเมตรเนี่ยก็เสี่ยงที่จะปิดกระจก tempered glass ไม่ได้ผมถ้ามันสูงประมาณ 160 มิลลิเมตรเนี่ยกำลังดีมันจะปิดฝาข้างเคสได้อย่างสบายๆเลยนะครับส่วน การติดตั้งต่างๆนะผมการติดตั้ง power supply จะติดตั้งตรงนี้ผมถ้า power supply ของเพื่อนเนี่ย มันมีไฟ RGB มันก็จะมองเห็นนะผมตรงนี้สามารถติดตั้ง SSD ได้ 1 จุดตรงนี้สามารถติดตั้ง Hard Disk ได้ 1 จุดนะครับส่วนพัดลมก็สามารถติดตั้งได้อย่างสบายๆ2ตัวที่เขาแถมมาให้แล้ว นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปสามารถติดตั้งเป็นบอร์ดขนาด MATX ได้อย่างสบายๆเลยแต่ถ้าเป็นขนาด ATX ปกติทั่วไปเนี่ยมันจะติดตั้งยากนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้าง แคบนะครับถามว่าติดตั้งได้ไหมได้ครับผมแต่มันจะแคบไปหน่อยนะครับการร้อยสายต่างๆก็ทำได้อย่างดีเลยเดี๋ยวยังไงในส่วนของรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะไปดูตอนผมประกอบ ตัวเมนบอร์ดเข้ากันกับเคสตัวนี้อีกทีนะครับโอเค ในส่วนต่อมาผมด้านหลังก็ นี่ครับ จะเป็น expansion slot 7 สล็อตแต่ผมทุกสล็อตเนี่ยมันเอาไว้หักออกนะครับหักออกไม่มีน็อตขันนะผมก็คือหักออกหักออกเลยนะครับต่อมาในส่วนของด้านหลังเคสตัวนี้ก็จะเป็น ตีโป่งออกมานะครับช่วยให้การเก็บสายต่างๆทำได้สะดวกสบายแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะครับนี่ ถอดออกมาให้ดูนะครับ ถามว่าเก็บสายได้ไหมเคสนี้ก็เก็บสายได้อยู่นะครับมันจะมี พื้นที่เว้นให้เราแล้วนะครับวันนี้ผมเก็บสายคร่าวๆนะครับนี่ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยการเก็บสายเคสตัวนี้ เราจะพยายามเอาสายมาลองไว้แถวตรงนี้ผมฟึบเป็นตัว L นี่ครับเอามา วางแปะแปะแปะตรงนี้มันก็จะเก็บสายได้พอดีพอดีเลยส่วนนี้เราสามารถวางได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในส่วนของเคสตัวนี้ด้านข้างมันตีโป่งออกมาแล้วเนาะ อ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับกับเคสตัวนี้ก็ถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์แล้วก็รายละเอียดให้ดูช่วงท้ายคลิปนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับหากใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะก็จะมีบอกรายละเอียดนะผม Tsunami Galaxy G16 ราคาประมาณ 990 บาทนะครับตัวนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดว่าทำยังไงให้ตัวพัดลมเนี่ยมันสามารถปรับโหมดไฟได้นะผมก็จะมีบอกเนาะนี่ครับตามนี้เลยในส่วนของการต่อพัดลมปรับไฟ RGB เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกอีกคลิปกันให้ดูนะครับนี่อันนี้ก็เป็นรายละเอียดอันนี้ก็คนก็สั่งซื้อกันนะผมก็แชร์ตอบรับก็ดีมากๆเลยต่อมาในส่วนของซิงค์ระบายความร้อน CPU นะผม Tsunami Protector Series TSS 6000 ARGB นะครับตัวนี้ก็บอกรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ บอกว่าเสียงรบกวนน้อยผมเสียงเงียบแล้วก็จะบอกในส่วนของการ sync กับเมนบอร์ดค่ายต่างๆนะครับนี่ครับก็บอกรายละเอียดอย่างดีเลยสามารถต่อกับ controller ได้นะครับอันนี้ก็จะบอกเกี่ยวกับการต่อเข้า controller เมนูเป็นภาษาไทยด้วยนะครับไฟ RGB ก็สวยงามนะครับแล้วก็การออกแบบพัดลมเนี่ยออกแบบมาได้อย่างดีผมสามารถใช้งานได้สูงถึง 30,000 ชั่วโมงเลยนะครับนี้ก็ บอกเกี่ยวกับรายละเอียดการผลิตนะครับผมอันนี้ก็เป็น heat pipe นะครับขนาด 6 มิลลิเมตร 4 ท่อระบายความร้อนได้ดีมากๆนะครับตรงนี้ก็สามารถใส่กับ CPU ที่ กินไฟหนักๆได้อย่างสบายๆเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็สามารถควบคุมรอบพัดลมได้ด้วยนะครับนี่ในส่วนของรายละเอียดการรีวิวเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อกับคลิปต่อไปได้เลยนะครับ